เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้าน ข้างในร้านไทยฟู้ดเฟรชมาร์ทกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรขายกันบ้างนะครับ นะ ไป นี่ครับเราอยู่กันที่ร้านไทยฟู้ดเป็นร้านมินิมาร์ทที่ขายเนื้อสัตว์นะ มีเนื้อสัตว์แช่แข็งนอกจากเนื้อสัตว์แล้วก็จะมีข้าวมี ซีอิ๊วน้ำปลาน้ำมันมีขายหมดเลยหมูหยองหมูหยอง นมอะไรก็มีขายกาแฟกาแฟก็พอมี มาม่ายังมีเลยแต่หลักๆที่เขาขายก็จะเป็นพวกของแช่แข็งนะอาหารแช่แข็ง อย่างอันเนี้ย พวกเนื้ออันนี้หมูหมักซาลาเปาก็มีไก่ยิม จ้อปู อันนี้อะไร เป็ดแช่แข็งเป็ดบดแช่แข็งกุ้งก็มีแซลมอนก็มีนี่ปลาแพนกาเซียใช่ป่ะ แพนกาเซียดอลลี่ อันนี้เนื้อวัวแน่เลยเนี่ยไส้กรอกก็มีดูสิลูกชิ้นหมูยอ ข้าวสารยังมีเลยเนี่ยนะ แล้วก็มามาดูตรงเนื้อสดนะนี่ตรงนี้ก็จะมีพวกไก่จ้อนี้ลูกชิ้นอ่ะ นักเก็ตก็มี ไก่ปันสุกนี่แล้วนี้เป็นอะไรกระดูกข้อขาสามชั้นสันคอหมูนี่หมูเป็นชิ้นๆใหญ่ๆก็มีขายเห็นไหมหมูบดก็มีมาดูตรงนี้อันนี้โอ้โหซี่โครงซี่โครงหมูสไลด์ตับหมูสด ขาหมู โอ้ น้ำมันก็มีอันนี้ก็เป็น ตับ กึ๋น สันในก็ไก่บด อกไก่ วิธีการก็คือต้องไปเอาเนื้อหมูเนี่ยใส่ถุงอันนี้แล้วก็ที่แคชเชียร์ก็จะมีที่ชั่งน้ำหนักก็คิดตังค์ อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์กันแล้วนะครับ แคชเชียร์ก็จะมีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะแคชเชียร์ ก็เหมือนเซเว่น
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามีที่ชั่งน้ำหนัก ต้องชั่งน้ำหนักก่อนไม่ต้องไปไกลถึงแมคโครนี่ไม่เคยมานะ
ชำระเป็นเงินสดหรือสแกน
เงินสดครับ เงินสด อืม มีถุงใส่ด้วย
ค่ะ สามร้อยแปดสิบสองค่ะ
มีถุงใส่ด้วยครับ
หกร้อยสิบแปดบาทเงินทอนค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นคือชากิน
ไทยฟู้ด